เอาละครับ เราจะมาแกะกล่องมอเตอร์ไซค์นะครับ Stallions ซี ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Bobber นะครับ ตัวใหม่ของ Stallion ที่เปิดตัวไปเมื่อประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ พอดีรถที่ผมสั่งมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเป็นตัวท็อปของของ Stallion เป็นตัวท็อปตัวของ ซี ที Bobber ตัวนี้นะครับเป็นสีสี Green Matte ทีนี้มันเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารกับเซลล์กับไฟแนนซ์นะครับ ก็เลยได้เป็นตัว standard มาแต่ทีนี้เขาเปลี่ยนสีให้เป็นสีที่ที่เราสั่งไปแล้วก็ เป็นยางแบบที่ที่เราเราสั่งไปเป็นยางเขาเรียกยางอะไรยางของ V Rubber นะครับ ยางยางตัว ตัวกึ่งวิบากเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะรถ รถสไตล์นี้ก็ไม่ไม่ไม่เคยใช้ครับเดี๋ยวเรา เคยใช้มาไม่ใช่ไม่เคยใช้เคยใช้อยู่รุ่นหนึ่งของ ของอีกค่ายหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะครับว่าว่ามันจะ มายังไงเดี๋ยวฝาก เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์หน่อยวิจารณ์หน่อยนะครับ ว่า โอเคไหมนะครับ นะครับเนี่ยยางยางตัวนี้นะครับ ตัวไฟ ตัวไฟหน้าแฮนด์จับนะครับแฮนด์มือ ก็จะเป็นของตัว standard นะครับ ไฟไฟหน้า แอล อี ดี ครับโช้ค นะครับ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ สีจะเป็นสี green matte เป็นสีของตัวท็อปที่เป็นตัวแต่งนะ แต่ตัวนี้เป็นตัว standard แต่ขอเป็นสีแต่งเฉยๆ ก็เพิ่งลงรถมาแกะกล่องมาสดๆเลยครับ นะครับถ้อยเสียนะครับ ทรงแจกัน นะอันนี้มากับศูนย์ อาจจะต้องเปลี่ยนออกถ้าไม่ชอบนะครับเดี๋ยวต่อดูกันต่อไป นะครับ ไฟท้ายนะครับมาสวยครับไฟท้าย เป็นแนวแต่งนะครับคลาสสิกนะครับ นะครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับแบบ swing arm เบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกนี้หน้าหลังนะครับ เอาว่าเครื่องตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบ นะครับซีซีร้อยเจ็ดสิบซีซี เป็นระบบหัวฉีดนะครับ นะครับ ดูดีไซน์เครื่องนะครับก็สวยนะครับ สวยดี แต่ว่าปัญหาจะเจอไหมเดี๋ยวต้องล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 องวิ่งดูนะครับ อาจจะเป็นเย็นๆนะครับเดี๋ยวไปวิ่งกัน สวยครับโอเค รับได้รับได้ นะครับ แต่กระจกจะสูงกว่าหน่อยอาจจะต้องเปลี่ยนออกนะครับ แฮนด์ก็สูงถ้าไม่ชอบก็อาจจะเปลี่ยน นะ เปลี่ยนได้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนออก นะครับ ก็จบไปนะครับเดี๋ยว ดูกันคร่าวๆก่อนเพราะว่าลึกๆกับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน มันยังไงนะครับรถรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยใช้นะครับ นะก็ต้องใช้กันไปเดี๋ยวถ้าใช้ไปแล้วรู้สึกยังไงนะความรู้สึกฟีลการนั่งการขับขี่ นะฮะ เราก็จะมาดูกันอีกทีว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะครับเท่าที่ลองสัมผัส นะด้วยสายตาแล้วก็ จากการลองขี่ใกล้ๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าใช้ได้โอเคนะดีกว่า ตัวก่อนตัวก่อนที่ผมที่ผมซื้อมาของ ของค่ายหนึ่งอะนะ นะตัวหนึ่งตัวร้อยห้าสิบนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับดีกว่าดีกว่า นะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ มันจะดูแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ นะ มาดูของแถมกันครับ ว่าได้อะไรมาบ้างอันนี้ผมซื้อโปรของเดือน เดือนสิงหาเนาะ ที่ได้มาก็จะเป็นหมวกนะครับ มีตาของ Stallion นะฮะ กับเสื้อ เป็นเสื้อยืดนะครับ นี่คือของแถมนะครับโอเคครับ